ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม ไม่เห็นผมจะโชว์นะ นี่ ตัวฟาร์มตัง แล้วตอนนี้ครับ หมุนเนื้อเรื่อง เอ้ย เดี๋ยว ดูก่อนมีตัวอะไรมา เดี๋ยวเอาลึกนะ โกโจโกโจ โอเค เดี๋ยวกลับก่อน วอป ผมก็จะเล่น เนื้อเรื่อง นั่น story ไปก่อนนะครับ อันนี้ story ผมอยู่ที่ด่านแหละ เช็คก่อน เอาอย่างนี้ แล้วก็ต้องผ่านในด่านนี้อีก ไม่ดิ ผมต้องมาผ่านไอเนี่ยอีก แต่ผมยัง เดี๋ยวค่อยไปผ่านคลิปหน้า คลิปนี้ผมต้องผ่านอันนี้กับอันนี้ให้ได้ก่อนสองอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องผ่านอันนี้เลย ไปผ่านก่อน เดี๋ยวผ่านนั้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา บ๊ายบาย ล่าใจ เล่นแบบชิวๆไม่สนอะไรเลย ไอ้เหี้ย แม่ แพ้เฉย บอสอีกตัวหนึ่งเลือด infinite อีกตัวหนึ่งคืออะไร 30,000 กว่าสู้ไหว แต่ผมจะล่าใจไม่ได้มอง หันดูโทรศัพท์อีกที โอ้โหย รู้ไหมมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้แล้วท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วอะ โคตรโซ่อะ ดาวจริง ได้ก็มันมันมันจริง น่ะ ดูเลือดมาดิ infinite ดี ไม่รู้สร้างไว้อะครับ แปะอะไร เลือดตั้ง infinite โอ้ ทำไมไม่รู้ นี่ก็ไม่นี่ที่ไม่ถึงละ ระวังมาตรงนี้ เนี่ยแล้วไอเนี่ย อ๋อ โอ้ยนึกว่าจะแพ้ ไอ infinite อะคือมันมากวนทินะครับ อย่าชะล่าใจ Hidden Strong Village ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยท่านผู้ชม โอ้โห จะไปเอาอะไรไหว กลับเลย ไม่ไหวจริง อือหือ ด่านแรกยังไม่ไหวเลยอะ มาสักที รับของก่อน เฮ้ย ได้คนเยอะ นี่ผมได้อะไรมาวะ นี่รถลอยตัว ไปที่เรียก ฟิลิน ฟิลินนี่ป่าวะ อาจจะดีนะ เนี่ยดูของพี่ 2OG ที่เขามีฟรีเลนแสดงว่าฟรีเลนดี เอาฟรีเลนดีแล้วอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้ตัวอะไรเลยอ่ะ ฟรีเลนต้องได้ปะ นี่โอ้โห เออเออเออ ไปต่อ ฟรีเลน ฟรีเลน ขอฟรีเลน ฮะ นิดนึง โอ้โห จุกเลย โอ้โห ดู ผมต้องเอาการันตีว่ะฟรีเลนเนี่ย การันตีตึงๆอ่ะบอกเลย ไม่รู้จะถึงการันตีโอ เอ้ย60 60เออดีดีดี ขอการันตี น่าจะส่งได้แค่3ครั้งป่ะ เอาการันตี ตั้งหมดแล้ว ไม่ หน้าพี่คนหล่อ หล่อตัดแม่เอกเพิ่มนะหนู หลอน ไม่ได้อะไม่ได้อะ
มือสายบนเมือง
โยโยโยมาครับผมจังหวะไม่ทัน
รัก
เราจะตายคนแบบนี้ไม่สวยหรือเปล่าอย่านะเราจะทำได้อย่าโอเคตายครับช่วงสวยสเต็ปไม่ได้โอเคโอ้โหเดี๋ยว
ยองไม่ห้าโมง อยากไป
เรียบร้อยกูแตก จริงๆแล้วของเราเนี่ยก็โปเต้กับเกียวแต่อยากมากกว่าแต่ที่เราใส่เกี่ยวแทนของโปเต้เนี่ยเพราะอะไรรู้ครับคน
ไม่
speed ของด้วงครับผมด้วงเปิดก่อนก็ได้ข้างก่อนก็จะได้ติดไวกว่าครับเลยทำให้โปเต้ได้1-1ชนะด้วงของการกินไปแต่ข้างตัวไปนอนนะครับ speed น่าจะมีผลมากๆเลยนะคนเดี๋ยวเราลองใส่โซนิกกันมาดิโอเคมาคนเกมนี้ผมว่าเกมเปลี่ยนครับแม้ว่าจะเป็นด้วงตัวแทนที่คือยืนแอปเปิลวัน speed ก็ยังสำคัญอยู่ดีครับสำหรับเกมแนว turn-based เพราะที่เรา
จริงมี ที่ผมอยากได้อะคือไอ สีขาวดำอะชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ท่านผู้ชม แต่ฟีเลนเข้าตู้มันก็ต้องเอาต้องจัด ยังไม่ได้เอาอันนี้ออกเลย ลบเลย ตอนแรกว่าจะใช้อันนั้นแหละแต่ผมว่า ใช้อันนี้สะดวกกว่า นิดนึง ทำไมเกมโหลดช้า โอเคมาสักที ถึงจะบอกนิดนึงนะครับมืดแหละ เดี๋ยวเป็นรบกวน น่าจะทันอยู่นะ ทันละทันแหละทันเถอะ อยากทันนะ ทันไหมทันโอเค มา ทันก็ดีไปครับ แต่ถ้าไม่ทันนี่มีร้อง อีกนิดนึง โอเค ฟิวชั่น มาอัลติเมททันจิโร่ นี่ลองไปเล่นแล้วแหละ ลองวางดู คุณยาย ปีลิน เก่งไหมเนี่ย เป็นคนอื่นมีกันนะอยากได้ เริ่มต้นที่800วง S เฮ้ยก็ดีอยู่นะ ดีแล้วนะการันตีตึงๆอ่ะ โห ย้ำเข็มอ่ะย้ำเข็มอ่ะ เข็มจัดอ่ะ ไอ้นี่ค่อยอัพได้ครับไอ้ฟีลิน ใช้ค่าอัพโคตรเยอะ อ๋อ ไม่ติดเฉย ยายฟีลิน คุณยายฟีลินเขานี่ นักฆ่านักมายากล ที่คล้ายๆกับไอ้นักมายากล ไม่มีเสื้อ เออ งั้นผมจะซื้อ skin มาแล้วนะ เป็น มันมีเสื้อละ แต่เป็นเสื้อที่ ไม่ติดกระดุม ทำไมไม่รู้ ตัวระเบิดที่ไม่ถึง ต้องฟาร์มกันยาวๆนะ สำหรับวันนี้ไอ้คนเนอร์ เดี๋ยวผ่านไปอีกสัก น่าจะประมาณ wave ที่20มั้ง ประมาณนั้นแหละ มันจะมาละ มันไม่อัพเหรอ เออคิดอะไรอ่ะ หรือเกมค้าง โอเค 0 10 โมงแล้ว เอเลนเหรอ เอเลน ก็เป็น support ที่ ดีอยู่มั้ง เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมรอ banner ไอ้นั่นดีกว่า เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวผมจะสุ่มเล่นๆกับอันนี้ เนี่ย ลองไหมอ้าว ผมแค่กดเล่นๆผมนึกว่ามันต้องมีตอบ yes no yes no อะไรมัน ไม่ขึ้น โอ้ยผมเสียฟรีเลยลูฟี่มา3ตัว มีลูฟี่5ดาวไหม มีไหมแบบ ลูฟี่ขึ้น5ดาว ผมมีซันจิไหม ผมไม่มีซันจิ อะไรวะ ไม่มีซันจิอ่ะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไม่มีสันทีโอ้ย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  ผมไปทำ quest นะ เอาฟรีเลนไปตบเขาไปเนี่ย ลองดูลองดูไปไปไป อืม อืมฮ่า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 อืมอืม หมูฮะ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  ลองดูไป เยอะ เพราะว่าตอนนั้นผมเห็นเลือดมันอยู่ที่50,000ถ้ามีฟรีเลนก็น่าจะชนะอยู่ มั้ง แล้วก็ต้องเอาไอ้ซูนี่อ่ะไอ้ซูนี่ ไอ้สีชมพูอ่ะ ทุกคนน่าจะเห็นนะมัน damage แรงมาก แรงจริง นี่นี่นี่มองมาตรงนี้ อ๋อ ทำไมบอกไม่ได้วะ ก็ให้วางด้านบน แล้วก็วางทวด อัพทวด ทวดให้วางได้แค่นี้ทวด damage อยู่ที่7,000เนาะ อุ้ย3 วิสุดท้ายว่ะ ชิบหายแล้วเดือ มันจะต้องอัปเกรดต่อนี่โอ้โห อันนี้เป็นตัว Attacker ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลเป็นหลอดเลย ไหลเป็นน้ำดิ โอ้โห รอก่อนดิอุ้ย ไม่รอกันเลย ทำไมมีคนอย่างนี้อ่ะ ไม่รอเลยเนี่ย นี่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  damage นี่นี่ อะไรเป็นหน้ามาอะไรเป็นหน้ามันรู้จักเปล่าวะอะไรเป็นหน้ามา เยอะ ว้า ตันแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่นะฟีเลนตัว damage กู เออไปคู่เลย เออตัวเดียว ทางนี้ไวไหม จะได้ทางนี้ก็มาไว แย่แม่ แล้วก็ ไหวไหมครับ ทำคลิปนะ เออท่านผู้ชมมันจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ฟิเลน เฮ้ยเอาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไม่ เออ ตายไปแล้ว เหลือตัวเนี้ย แพ้ นั่งเอาเพื่อนมาช่วยด้วย แต่ฟีเลนก็ถือว่า เก่งพอสมควร แต่ก็แพ้
นั่นแหละก็กำลังจะมาเอานี่แหละ
เอาไป แล้วคุณทำอะไรล่ะ ฮะ อะไรไป
เอากุญแจล่ะ
สุ่มซองจินอู
แล้วตัวเบเบดอ่ะ อ๋อ แล้วตัวเบเบด
ดู ซองจินอูอู้หูอะฮะโคตรตึงหัว
แล้วตัวเบเบด
ชิวชิวบอกเลย มีทั้งซองจินอู ทวดของทวดของทวดของทวดเอลฟิเลน และตัวสุดท้าย ชื่อว่า ปีกมืด หรือดาร์กวิง ซึ่งผมไม่รู้ว่า ในการ์ตูนจริงๆมันชื่ออะไรนะครับ รู้จักอยู่พี่ซองกับ ฟิเลน ตาย ตายจบ จบ จบ จบตายดิพี่ข้ามันพี่ซองนี่นั่นเลยพี่ นั่นเลยพี่โคตรตึงเลยพี่ เดี๋ยวดู map info ว่ามัน อ๋อใช้ได้ทุกธาตุเลยเหรอ อันนี้คือบอกว่าใช้ได้ทุกธาตุใช่ไหมฮะ เป็นโหมดของด่านน้ำแข็ง ช่วงนี้ติดเบเบดมาก โอ้ ใช้ผม เป็นพวกใช้ด้ามจับซามูไร มีใครชอบใช้ด้ามจับซามูไรไหม โอ้โห เสียงดังกว่า เสียงดังมาก ชิวๆแล้วท่านผู้ชม จะทำไมวะ เราลบฟรีเลนทำไมวะ โอ้ ไม่ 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 ดังคนดูไล Baby want to where you ยังพอถึงอยู่เอาไปนี่ก่อน เอาจี้ฟรีเลน เอาไปนี่แล้วก็ไปขายไอ้เนี่ย โคตรมาไม่ อยู่ ตายไปซะนั่นแหละ yes ผมโคตรประมาท พี่ซองจินดู เวล2ฮะ เดินต่อไปสำหรับฮาร์ส อย่า มันจะฮาร์ดหรือมันคือด่านรอง เรา